One, two, three, come on!
สมายทำอะไรอยู่หรอ อยากได้ต้นไม้หรอ เปล่าอยากได้กระถาง อ๋อไปดูเฮเว่นไหมอ่ะเฮเว่นมีกระถางต้นไม้นะ ดีงั้นไปกันเลย โอเคไป เฮ้ยอันนี้น่ารักนะเอาอันนี้สิ
เฮ้ยทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อดูสมัยเลือกกระถางต้นไม้อ่ะเมื่อกี้พาสมัยไปดูเฮเว่นแล้วสมัยไม่ถูกใจ
สมัยอยากได้แบบไหนอ่ะ
อืมเทรนด์รักโลกมันกำลังมาแบบแบบรักโลกรักโลกรักธรรมชาติ
เออลองดูอันนี้ดิพี่เขาว่าเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานเห็นว่าแบบตัวกระถางอะทำจากกากกาแฟด้วยนะมันสามารถย่อยสลายลงดินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
มันทำได้จริงๆหรอ
อ่ะถ้าไม่เชื่อนะลองดูในคลิปวิดีโอของตัวกระถางเพาะรักสิเขามีแนะนำเกี่ยวกับตัวสินค้าด้วยนะ
สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มกระถางเพาะรักค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรากระถางเพาะรัก วันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำกระถางเพาะรักของพวกเรานะคะ จุดเริ่มต้นค่ะมาจากตัวดิฉันเองค่ะที่ได้ทำงานนะคะ เป็นพนักงานพาร์ทไทม์ของบริษัทอีเกียค่ะ ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ในทุกๆวันค่ะ เรานะคะก็จะได้ทำกาแฟเพื่อเสิร์ฟให้แก่ลูกค้าค่ะ หลังจากนั้นนะคะในช่วงปิดร้านค่ะ เราก็พบว่าเรามีกากกาแฟค่ะที่เหลืออยู่ในเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งจากการค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ ก็ทำให้ทราบว่าตัวกากกาแฟเนี่ยยังมีคุณสมบัตินะคะ แล้วก็มีประโยชน์ค่ะที่จำเป็นต่อต้นไม้อยู่เป็นจำนวนมากนะคะ จึงทำให้ดิฉันนะคะได้กลับมาปรึกษาเพื่อนๆค่ะว่าเรานั้นสามารถนำกากกาแฟที่เหลือใช้จากการทำเครื่องดื่มลูกค้าเนี่ยในการทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ ก็พบว่ามีตัวผลิตภัณฑ์หนึ่งค่ะที่น่าสนใจนะคะ ก็คือการทำกระถางเพาะชำค่ะจากกากกาแฟค่ะ ซึ่งก็เลยเกิดไอเดียค่ะที่จะผลิตตัวกระถางจากกากกาแฟค่ะ เพื่อมีจุดประสงค์ที่จะได้นำตัวกากกาแฟที่เหลือใช้นะคะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ส่วนของชื่อกระถางนะคะ กระถางเพาะรักของเราเนี่ย มันเริ่มต้นจากกระถางเพาะชำนะคะ ที่จากกากกาแฟที่เราจะนำมาทำใช่ไหมคะคำว่าเพาะชำเนี่ยแล้วก็นำคำว่าเพาะมารวมกับคำว่ารักค่ะ ซึ่งในความหมายของคำว่ารัก ซึ่งความรักในความหมายของเรานะคะ ก็คือเกิดจากความหวังดีค่ะ ความใส่ใจต่อต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่อยากจะให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันดีขึ้นค่ะ แล้วก็ลดภาวะโลกร้อนนะคะ ที่เกิดจากขยะพลาสติกค่ะ
กระถางเพาะรักนะคะ ก็มีทั้งหมด สาม ไซส์ราคาดังนี้ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการติดต่อสั่งซื้อสามารถติดต่อได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ